สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง MW TH นะครับ
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับเจ้าเรือ varyag นะครับ เป็นเรือที่ได้จากการ login วันที่ 28 นะครับ เป็นเรือฟรีนะครับเลเวล 10 นะครับ เลือดอยู่ที่ 233,220 นะครับ speed นะครับ หรือความเร็วนะครับ อยู่ที่ 26.8 นอตนะครับ ความคล่องตัวนะครับ อยู่ที่ 11.7 นะครับ ระยะเรดาร์นะครับ อยู่ที่ 20 กิโลเมตรนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการแนะนำอาวุธนะครับ สามารถเอาไปปรับใช้กันได้นะครับ อันแรกนะครับเป็นจรวดนะครับ ผมเลือกใช้เป็นรุ่น X35 นะครับ เนื่องจากเป็นจรวดนะครับที่มีการ reload ไวนะครับ หรือเติมกระสุนไวนะครับ แล้วก็การยิงนะครับ จะคูณ2นะครับ ก็คือจรวดครับมี 2 ลูกนะครับ ก็เป็นคูณด้วย2นะครับ อยู่ที่ยิงครั้งละ 4 ลูกนะครับ ก็ถือว่าสามารถทำ damage ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับจรวด X35 นะครับ ต่อไปนะครับเป็นปืนกลนะครับ ปืนกลนะครับ ผมเลือกใช้เป็นปืนกลที่ login วันที่ 4 นะครับ เป็นปืนกลมหากาฬนะครับ ถือว่าเป็นปืนกลที่โหดเลยทีเดียวนะครับสำหรับสายฟรีนะครับ ก็สามารถทำ damage ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ พยายามอัพเติมกระสุนนะครับ หรือ reload นะครับ แล้วก็ค่า damage หรือค่าความเสียหายนะครับ เพื่อให้สามารถทำค่า damage ได้เยอะขึ้นนะครับ ในระยะประชิดนะครับ ถ้าเราใส่ปืนนี้นะครับ กดรัวๆนะครับ ก็สามารถจมเรือได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นปืนยิงลูกระเบิดนะครับ มี 2 รุ่นให้เลือกนะครับ รุ่นแรกนะครับเป็นรุ่น RBU นะครับ มีการ reload ที่ไวมากนะครับ แล้วก็แต่ความแม่นยำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ แต่รุ่น RUR นะครับ มีความแม่นยำสูงนะครับ แต่การ reload จะช้าหน่อยนะครับสำหรับผมนะครับ ผมเน้น RBU นะครับ ก็คือ reload ไวนะครับ สามารถสกัดจรวดได้บ่อยนะครับ แล้วก็ยิงได้บ่อยด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากได้ทองนะครับ ผมแนะนำเก็บปืนยิงลูกระเบิดนะครับ ไว้ยิงตอนเลือดเกือบหมดนะครับ โอกาสที่เราจมเรือนะครับ ก็มีเยอะกว่านะครับ ต่อไปนะครับเป็นเครื่องป้องกันทางอากาศนะครับ ด้านหน้านะครับ ผมเลือกใช้เป็นตัวสกัดเครื่องบินนะครับ หรือตัวยิงเครื่องบินนะครับ ต่อไปนะครับเป็นจำนวน 4 เครื่องนะครับ ผมเลือกใช้เป็นตัวสกัดจรวดนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ผมจะใช้เป็นตัวสกัดเครื่องบินเหมือนเดิมนะครับ เครื่องป้องกันทางอากาศนะครับ มีทั้งหมด 8 ป้อมนะครับ 2 ป้อมแรกนะครับ ผมใช้เป็นด้านหน้านะครับ เป็นสกัดเครื่องบินนะครับ แล้วก็ 4 ป้อมตรงกลางนะครับ ผมใช้เป็นสกัดจรวดนะครับ แล้วก็ 2 ป้อมด้านหลังนะครับ ผมใช้เป็นสกัดเครื่องบินเหมือนกันนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ก็คือเสียงที่ได้ยินรัวๆนะครับ ก็คือเสียงที่เราติดตั้งเครื่องสกัดเครื่องบินนะครับ แล้วก็ป้อมปืน 4 ป้อมตรงกลางนะครับ ก็คือสกัดจรวดนะครับที่ยิงเข้ามานะครับ สังเกตนะครับจะมีกระสุนนะครับยิงออกไปนะครับ ก็คือปืน 4 ป้อมนะครับ ที่เราติดตั้งไว้นะครับสำหรับสกัดจรวดนะครับ
มาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยนะครับ ด่านแรกนะครับ ให้เราแอบอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อยิงศัตรูลำแรกก่อนนะครับ ที่โผล่มาด้านหน้านะครับ ก็เจอแล้วนะครับ เราปล่อยจรวดไปนะครับ แล้วก็ต่อด้วยปืนกลนะครับ เพื่อสร้างค่า damage ให้เยอะขึ้นนะครับ เราควรสังเกตนะครับว่าเรือฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะปล่อยจรวดมาตอนไหนนะครับ ถ้าเรือฝ่ายตรงข้ามปล่อยจรวดมานะครับ ให้เรากดปืนยิงลูกระเบิดนะครับ เพื่อสกัดจรวดได้ทันท่วงทีนะครับ เพื่อไม่ให้จรวดมาโดนเรือเราได้นะครับ พยายามยิงเก็บไปทีละลำนะครับพยายามกดปืนกลแล้วก็ปืนยิงลูกระเบิดนะครับแล้วก็จรวดนะครับเพื่อจมเรือได้เร็วขึ้นนะครับ สังเกตนะครับที่เรือเรานะครับมีควันกระจายเลยนะครับเนื่องจากเครื่องป้องกันอากาศนะครับทำงานได้อย่างดีเลยนะครับป้องกันเครื่องบินนะครับแล้วก็ป้องกันจรวดนะครับก็คือ2ป้อมด้านหน้าและ2ป้อมด้านหลังนะครับจะเป็นป้องกันเครื่องบินนะครับแล้วก็4ป้อมตรงกลางครับจะป้องกันจรวดที่ยิงเข้ามานะครับ ก็คือถือว่าทำงานได้ดีเลยทีเดียวนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับลำแรกนะครับจมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะครับให้เราเดินเรือนะครับอยู่ระหว่างกลางภูเขาน้ำแข็งนี้นะครับ เพื่อยิงเก็บไปทีละลำนะครับก็เจอแล้วนะครับ2ลำนะครับ ให้เราเก็บลำใดลำหนึ่งก่อนนะครับ อย่าวู่วามนะครับ ถ้าเราเก็บลำอื่นไม่จมสักลำนะครับก็โอกาสที่เราจะจมเองนะครับก็มีสูงกว่านะครับ ก็อาจจะโดนลุมได้นะครับ คือเก็บไปทีละลำก่อนนะครับยังไงครับ กดปืนยิงลูกระเบิดนะครับต่อด้วยจรวดนะครับแล้วก็ต่อด้วยปืนกลนะครับ จะจมไม่จมนะครับมาดูกันนะครับแล้วก็ต่อด้วยปืนยิงลูกระเบิดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับจมไปแล้วนะครับอีกหนึ่งลำนะครับ เราจะอ้อมไปด้านหน้านะครับเพื่อสกัดเรือลำด้านหน้านะครับ ยังไงครับมาดูกันนะครับว่าจะจมไม่จมครับหรือเราจะจมเองนะครับ เราจะอ้อมนะครับไปสกัดด้านหน้าครับเพื่อเก็บลำนี้นะครับ ส่วนเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับให้เราเก็บไว้ยิงหลังสุดได้นะครับก็มีเครื่องป้องกันอากาศที่ดีอยู่นะครับไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ เราเก็บลำนี้ก่อนนะครับ ยังไงครับเจอแล้วนะครับก็ปล่อยจรวดไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยปืนกลนะครับ แล้วก็ต่อด้วยปืนยิงระเบิดนะครับ เพื่อจมเรือได้เร็วขึ้นนะครับ พยายามกดจรวดนะครับแล้วก็ปืนกลนะครับต่อด้วยปืนยิงลูกระเบิดนะครับ ยังไงครับจะจมไม่จมนะครับ ในระยะประชิดนะครับพยายามกดปืนกลให้เยอะๆนะครับก็ปืนกลนะครับสามารถสร้าง damage ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการจมเรือนะครับ เยอะขึ้นด้วยนะครับยังไงครับจะจมไม่จมครับยังไงครับเรียบร้อยนะครับจมไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับเราก็เหลือเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับ2ลำนะครับเราก็เก็บไปทีละลำนะครับ เราเล็งปืนกลนะครับอยู่ระหว่างกลางของเรือนะครับ มันจะมีปูนวงกลมนะครับตรงเรืออยู่นะครับให้เราเล็งปืนกลนะครับให้ตรงกับเป้าวงกลมที่ตรงเรือนะครับ เพื่อกระสุนนะครับจะได้โดนเต็มๆนะครับ ค่า damage เราก็สูงขึ้นด้วยนะครับ เราควรรักษาระยะห่างไว้นะครับเพราะบางครั้งนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับบางลำนะครับ ก็มีปืนใหญ่อัตโนมัติด้วยนะครับก็สามารถยิงเราจมได้นะครับ หรือบางเรือนะครับมีปืนยิงลูกระเบิดนะครับก็อาจจะยิงใส่เราได้นะครับ พยายามรักษาระยะห่างไว้ดีนะครับเพื่อ ลดอัตราที่เราโดนจมนะครับ ตอนนี้นะครับค่า damage นะครับอยู่ที่ 820,000 นะครับถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับด่านนี้นะครับสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับเราสามารถเอาอาวุธนะครับยิงได้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นจรวดนะครับหรือปืนกลนะครับหรือปืนยิงลูกระเบิดนะครับเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับมีเลือดที่เยอะนะครับ ก็สร้างค่า damage ได้เยอะเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรือบรรทุกเครื่องบินแต่ละลำนะครับ มาดูกันนะครับว่าเขาจะจมหรือเราจะจมเองนะครับ ตอนนี้วัดใจกันเลยนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบิน2ลำนะครับกับเรือที่ไม่ถึง 200,000 แล้วนะครับหากใครใช้ปืนกลนี้นะครับพยายามอัพ reload นะครับหรือเติมกระสุนไวนะครับแล้วก็ค่าความเสียหายนะครับเพื่อสร้าง damage ให้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็มีผลอย่างมากนะครับในการเล่นระยะประชิดแบบนี้นะครับ เพราะเราต้องกดปืนกลนะครับเป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็หากเรากดไว้นะครับโอกาสที่เรือจะจมง่ายนะครับก็มีเยอะกว่านะครับถ้าปืน reload ช้านะครับโอกาสที่เรือจมนะครับก็น้อยกว่านะครับแถมยังโดนเพื่อนแย่งยิงไปอีกนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับในการจมเรือนะครับก็ช้ากว่าการ reload ไวนะครับตอนนี้นะครับเลือดของเรานะครับอยู่แสนต้นๆนะครับมาดูกันนะครับว่าใครจะจมนะครับ ตอนนี้จรวดของเรานะครับก็หมดไปที่เรียบร้อยนะครับก็เหลือแค่ปืนกลนะครับกับปืนยิงลูกระเบิดนะครับ มาดูกันนะครับว่าใครจะอยู่ใครจะจมนะครับ damage ของเรานะครับพุ่งกระฉูดมากนะครับตอนนี้ 1.2 ล้านนะครับ 1.3 ล้านแล้วนะครับก็คือเรือฟรีนะครับย้ำนะครับก็คือเรือฟรีนะครับสามารถทำ damage ได้ 1.3 ล้านนะครับแล้วก็เก็บเรือได้ทั้ง4ลำนะครับแล้วก็ XP นะครับหากเล่นแบบนี้ได้4ด่านนะครับได้เงินล้านแล้วนะครับก็ถือว่าไวมากนะครับสำหรับเรือฟรีนะครับ